อุทยานแห่งชาติ Joshua tree california สหรัฐอเมริกา ต้องบอกเลยว่าเป็นอุทยานที่ขึ้นชื่อเรื่องทิวทัศน์ทะเลทราย ภูเขาหินและต้นโจชัว ที่มีความสวยงามแห่งหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่รัฐ california แล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติ Joshua tree ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐ california เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติ Joshua tree แล้วนะครับ แวะถ่ายรูปกับป้ายทางเข้าอุทยานนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับ ที่เคยมาอุทยานแห่งชาติ Joshua tree โดยเราจะขับรถไปแวะแต่ละจุดภายในอุทยานนะครับ เราจะไปที่จุด Visitor Center ก่อนนะครับ จากนั้นจะไปที่จุด cottonwood นะครับ ไปดูต้นปาล์มยักษ์กันนะครับ ต่อด้วยสวนกระบองเพชรโชล่านะครับ และแวะถ่ายรูปกับหินรูปหัวกะโหลกจุดยอดฮิตเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับต้นโจชัวนะครับเพื่อนๆ Cottonwood Visitor Center ด้านในก็จะมีข้อมูลกิจกรรมต่างๆนะครับ เราก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านในก็มีของที่ระลึกขายด้วยนะครับ ขับรถไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะถึงจุด cottonwood แล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า OASIS แห่งทะเลทรายเลยนะครับ แล้วก็มีชาวอินเดียนคาฮุยล่าอาศัยอยู่นะครับ ระหว่างทางเดินเราก็จะได้เจอร่องรอยที่ทำไว้สำหรับตำอาหารนะครับ เครื่องปั้นดินเผานะครับ หรือว่าหม้อนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ จุดนี้เป็น OASIS คือแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์กลางทะเลทรายนะครับ เราก็จะเดินผ่านต้นปาล์มยักษ์ด้วยนะครับ รู้สึกเหมือนย้อนเข้าไปอยู่ในสมัยที่มีไดโนเสาร์เลยนะครับ แล้วก็ขับรถตามถนนที่มีชื่อว่าพินทูบาสินโรดนะครับ เพื่อไปดูสวนกระบองเพชรโชล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นสวนกระบองเพชรที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ มีทางเดินให้เราเดินได้ประมาณ สี่ร้อย เมตรเลยนะครับ เทนดี้แบร์โชล่าชื่อต้นกระบองเพชร ลำต้นมีขนาดสูงประมาณคนเลยนะครับ คล้ายกับตุ๊กตาหมีเทนดี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อต้นกระบองเพชรนั่นเองครับ ถ้าช่วงที่ออกดอกเยอะนะครับ ก็จะเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ก็จะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนที่เรามาก็อยู่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับ เรากำลังไปดูหินรูปหัวกะโหลกยักษ์กันนะครับ skull rock หินรูปหัวกะโหลก ก็เป็นก้อนหินแกรนิตขนาดใหญ่นะครับ ที่มีร่องรอยคล้ายเบ้าตา ซึ่งได้เกิดจากการกัดเซาะของน้ำเป็นเวลานานนะครับ เลยทำให้มองดูเหมือนหัวกะโหลกนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ
Two, three.
A Wookiee would seem hard to miss. But apparently you.